สวัสดีค่ะคุณบุญเก๋
สวัสดีค่ะ
เออช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
ค่ะ ชื่อบุญเก๋ปากกาอบค่ะ อยู่อำเภอน้ำขุ่นค่ะ
มีอาการอย่างไรคะก่อนหน้านี้อาการป่วยนะคะ
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ นมมันบวมขึ้นค่ะ มันบวมขึ้นแบบในคืนเดียวน่ะ มันบวมขึ้นใหญ่มากเลย แล้วก็มันเจ็บมันปวด มันเหมือนคนนมคัดน่ะ แต่มันปวด บอกว่าความปวดนี่มันรุนแรงมาก เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร
บวมขนาดไหนก้อนขนาดไหนรู้
บวมบวมมาตรงรักแร้เลยนะ บวมไปหมดเลยแถวเนี้ย คือมันเจ็บไปหมดไม่รู้ว่ามันปวดตรงไหนบอกมัน
แล้วสัมผัสได้ไหมว่ามันเป็นก้อน
มันเหมือนเหมือนมีก้อนเท่ากับไข่ไก่เลยนะ ตรงหัวนมเราตรงเลยมาเนี่ย เราก็เอะใจเราตกใจมากเลยกังวลค่ะ
เป็นมะเร็งมาก่อน
เราเราไม่เห็นก้อนเนื้อในนมเนี่ย เรากังวลเลยแล้วว่าเราเป็นมะเร็งแน่นอน
แล้วที่ว่ามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอ่ะหลังจากที่ว่านมบวม
ก็คือ คือนมบวมประมาณ สามสี่ วันเนี่ยเป็นงูสวัสด์ค่ะ งูสวัสด์ตรงคอเนี่ย เหมือนมีไฟมาลนคอเลยนะ มันปวดมาก
ค่ะ
ทรมานมาก
แล้วแล้วยังไงถึงได้ตัดสินใจที่จะกินเซอร์นิติน
ไปเห็นเคสที่เขาหายจากเซอร์นิตินน่ะ เยอะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาก็หายไอ้เราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องหายเหมือนกัน ก็เลยไปซื้อมากินค่ะเซอร์นิตินน่ะ
กินยังไงคะ
กินอาทิตย์แรกอ่ะ ก็กินไปเลย พออาทิตย์ที่สามก็อัดเข้าไปอีกกินสามเวลาเลยค่ะ
แล้วช่วงแรกที่กินมีอาการอะไรมั่งไหม
กินกินวันสองวันนี่มันจะปวดมีอาการไข้ทุกวันเลยกลางคืนไข้ทุกวันมันต่อมไทซินเราเนี่ยแถวท้ายทอยเราเนี่ย ปวดหัวบ้างปวดสมองบ้างไม่รู้อะไรเป็นอะไร แล้วก็เหนื่อย
มีอาการแบบนั้นกี่วันคะ
ประมาณอาทิตย์ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่
แล้วผ่านไปสักกี่อาทิตย์ถึงดีขึ้น
ง กินไปสามอาทิตย์นะคะ มาคำดูนมน่ะ ไม่เห็นก้อนเนื้อเลยนะ คือมัน คือช่วงแรกๆเราบอกเลยว่าถ้าใครกินถ้าใครไม่อดทนนะ ใจออกแน่นอน เราก็โชคดีสามอาทิตย์คือเราใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนกัน
อืมค่ะ
และทุกวันนี้ก็
ก็ยังทานอยู่
ทานอยู่เฝ้าระวังไง
ทานกี่กระปุกคะตอนนี้
ตอนนี้เหลือห้ากระปุกค่ะ ปกติฉันกินกินแปดเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่มสีส้มสีเหลืองแล้วก็ มิกพอเลนเพิ่มไป
แล้วคิดว่าตอนนี้ตัวเองอยากจะฝากอะไรถึงคนที่สงสัยว่าตัวเองจะเป็นหรือคิดว่าตัวเองมีกรรมพันธุ์มีเชื้อมะเร็งเนี่ยอยากฝากอะไรถึงคนที่ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
อืม อืม โอ้ จ้ะอยากบอกมากเลยคือเป็นวิทยาทานได้เลยนะคะ
ค่ะ
คนเป็นน่ะมันทรมานมาก แล้วเราเป็นแล้วมันก็มีหายมีกับไม่หายเนาะ คือให้เราศึกษาหน่อย ศึกษาดูให้ดี เพราะว่าอะไรอะไรเขาก็ว่าดีทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
แต่เราก็หนึ่งคือเราเห็นเคสที่เขาดีขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
เรามาลองกินเนี่ย ว่ามันสุดยอดมาก
ตัวเราเองก็มั่นใจ
มั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็
คิดว่ามาบอกบุญ
ไม่มีอะไรจะถึงยังไม่เป็นแต่ถ้ามีพ่อแม่หรือกรรมพันธุ์น่ะเป็นน่ะให้ป้องกันไว้เลยเป็นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คิดว่าตัวเองก็คือหายปกติดีแล้ว
จ้ะ ปกติค่ะ
ค่ะ ชีวิตมีความสุข
คือ มีมาก <laughs>
ขอบคุณ happy ขอบคุณเซอร์นิติน
ค่ะค่ะ ขอบคุณเซนิตินที่ให้ชีวิตเราเนาะถ้าไม่เจอนี่เราก็คงจะ ไป สวรรค์นรกอะไรก็ไม่รู้แหละอืมไปเผาถ่านแล้วมั้งป่านนี้ <laughs> ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
จ้ะ ค่ะ